ตามที่เทศบาลเมืองตาคลีได้ก่อสร้างโรงฆ่าสัตว์มาตรฐาน และมีผู้เข้าสัมปทานโรงฆ่าสัตว์ และเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา ซึ่งขณะนี้ก็ดำเนินการจนครบหนึ่งปีแล้ว ซึ่งจากการดำเนินการที่ผ่านมา มีปัญหาพบว่าบางครั้งจะมีปัญหาเรื่องอุปกรณ์ในการเดินระบบทำงานของโรงฆ่าสัตว์ ดังนั้นเทศบาลเมืองตาคลี โดยนายกเทศมนตรีเมืองตาคลี นางพลพิษศรีภพ รองนายกเทศมนตรีเมืองตาคลี นายพรโชติ สินวิโรจน์ พร้อมปลัด รองปลัด หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้นัดหมายผู้รับเหมาก่อสร้าง บริษัทสหสิริวัฒนะก่อสร้างจำกัด และผู้สัมปทาน คุณประทวนแจ่มใส มาพูดคุยหารือถึงปัญหาและอุปสรรค และหาแนวทางการปฏิบัติ หากเกิดปัญหาขัดข้อง เพื่อให้เกิดความเข้าใจในการประสานงานในการแก้ปัญหาให้รวดเร็ว และพัฒนาระบบการทำงานให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อให้การผลิตเนื้อหมูชำแหละมีคุณภาพและถูกสุขลักษณะสำหรับการบริโภคของประชาชนต่อไป